ตามไอ้หนุ่มโพนทรายไป ไอ้หนุ่มโพนทราย ตอนนี้รถไถก็มาแล้วครับ พี่น้อง รถไถมาแล้วนะ หลังจากที่วิ่งกันตั้งแต่เช้ามืด ไม่มีรถไถดันนะครับ มันก็เลยทำให้พื้นที่เทก็ ลำบากนิดนึง ทีนี้รถไถต้องมา โอ้ลุย หนักนะพูดถึงนะ ต้องมาทลายกองดินนะครับ ตอนนี้ก็เอาแล้วแต่ใครจะไปมุมไหนละ วิ่งตามกันเป็นสายเป็นทางมาเลย ใคร ได้มุมเทก่อนก็เทครับผม ตอนนี้พี่แขกแก ทำพื้นที่ให้เทได้ เราน้อยเราก็อยู่นู่นครับ อยู่มุมสุดท้ายจอซ้ายมือนะครับ นี่ผมก็จะได้เดินทางไป ร่วมงานเขานะครับเนี่ย ตอนแรกผมว่าจะกลับพรุ่งนี้ตอน เช้า คิดไปคิดมาแล้วโอ้คนนู้นโทรมาเรียกโทรมาตาม น้องๆทีมงานและพี่ๆทีมงานที่วิ่งงานด้วยกันเขาบอก เขาตามผมคนเดียวเลยเขาบอกว่าคนที่เคย ที่สนิทกับ ป๋าชัยที่สุดอะตาชัยที่สุดก็คือผมนี่แหละนะครับ ยังไงเอ้ย ยังไงลูกพี่ ต้องหาพื้นที่เทครับหาพื้นที่เท ก็ต้องระวังกันด้วยครับตอนนี้รถมันเยอะ ตั้งลำก่อนพี่น้อง ต้องดูรถมาด้วยเด้อไม่ใช่ว่า ตั้งลำสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ ใครที่เทแล้วก็ออกก่อนเด้อพี่น้องให้ได้เขาน้ำกันครับผม จะได้แบ่งพื้นที่กันเทครับ ใครที่ได้เทแล้วก็ออกไปก่อน อันนี้รถมาจาก จากอุบลหรือเปล่าคันนี้น่าจะใช่เออ ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่รถฝั่งทีมงานนั่นเหมือนเหมือนกันป๋าน้อย โอ้ล็อกคลองเมือง เรียกว่าล็อกคลองเมืองแล้วงานนี้ ล็อกกี้เยอะมากเลยครับ สองยี่ห้อหลักๆที่อยู่ที่นี่ก็จะเป็นล็อกกี้กับ ไออีซูกับฮีโน่นะ ก็จะมีมิตซูนะครับ มิตซูฟูโซ แจมมั่ง ต้อมเอ้ยใจเย็น ต้อมใจเย็นนะต้อมนะ <laughs> ต้อมจะไปขึ้นรถไถช่วยเหลาน้อยครับไปเรา มีรถมาใหม่ๆเพียบเลยนะครับ มีรถเข้ามาร่วมรถดำเข้ามาร่วมเยอะมากเลย และทีมงาน คันที่วิ่งมาอย่างนี้ก็มาจากอุบล นะครับ นี่ เมกาหน้าหล่อนี่ครับ มาจากอุบลครับคันนี้ ไปแล้ววัยรุ่นวัยรุ่น อันนี้ทีมงานรถเสียพี ทีมงานรถเสียโดมโอ้ย พอดีผมมองไปที่แคมป์เสียพีแล้วเห็นเสียพีเดินพอดีครับผมก็เลยพูด <laughs> เออ นี่ครับสระลูกเดิมครับผมสระลูกแรกที่เราขุดไปลึกมากแล้วก็ก็ยังมีน้ำขังอยู่ ที่กลางสระนะครับเพราะว่า เขาบล็อกไว้ครับบล็อกน้ำไม่ให้มันไหลทั่วตอนนั้นให้ให้เขาปรับพื้นดึงพื้นให้มันได้ระดับ โอ้ทีนี้มาเพียบเลยสนุกกันเลยครับทีนี้พี่น้อง ตอนแรกผมว่าจะนั่งรถทัวร์กลับผมคิดไปคิดมาแล้วผมขับเจ้าอินดี้กลับบ้านดีกว่า เพราะว่า อ่าจะได้เอาเสื้อผ้าเอาอะไรไปซัก ทำความสะอาดรถด้วยเนาะ ก็เพราะว่าตอนแรกผมว่าจะกลับพรุ่งนี้นะครับแต่ว่า อ่าเนื่องจากว่าเขาจะ ฌาปนกิจพรุ่งนี้เขาจะเผาพรุ่งนี้นะ ผมก็เลยต้องได้กลับกลับก่อนกลับ ก็เลยจะได้ไปวันนี้เลย นะครับเดี๋ยวก็จะเนี่ย เดี๋ยวจะ ใส่ดินเที่ยวนี้แล้วก็ ฝากตั๋วมากับเจ้าต้อมมาให้เสียติน ก็ของเมื่อวานนะครับที่ แต่ไม่ได้เคลียร์เงินก็เสียตินก็จะเคลียร์ให้เย็นนี้แล้วก็ ของเจ้านนท์ อันนั้น สองเที่ยว ไม่รู้คันไหนออกก่อนฮะปิดปิดแปดแปด เอา โดมิเนเตอร์ออกครับพี่น้อง อืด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  นนออกไปแล้ว เดี๋ยวบอกเสียตินก่อนครับ โอ้รถหล่อๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง มีแต่รถหล่อๆครับ ศูนย์รวมรถราคาแพง แต่ละคันหลักล้านทั้งนั้นเลยพี่น้อง แมคโครนะ <laughs> ฝั่งนี้ครับ อันนี้พี่แกชื่ออะไรไม่รู้ครับ โดมิเนเตอร์ เอ้ยไม่ใช่ เอ้ย เอฟ อาร์ สองสี่ ทีมงานทัวร์หนึ่ง จานชายเต็มยัง ต้อมไปก่อนแล้ว ต้อมมาทีหลังไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ บ๊ายบาย